สวัสดีค่ะ พบกับช่องไก่กาญกายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมากินตำซั่วทะเลนะคะ ผักของเรานะคะ จะมีผักกาดนะคะ ผักกาดขาว ถั่วพูนะคะ แล้วก็ จะมีแตงกวา สตอนะคะ ซื้อจากตลาด มะเขือพวงนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นผักสลัดนะคะ แต่จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาลงมือกินกันดีกว่า ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องไก่กาญกายด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด แบบไหนอะไรยังไงนะคะ ติได้นะคะ เพราะว่ามือใหม่หัดทำเนาะ อยากถ่ายคลิปอะค่ะ ไม่ใช้มือนะคะ จะใช้ส้อมกิน ไปซื้อมาจากตลาดนะคะ เจ้าเดิมค่ะ อร่อยเหมือนเดิม ช่วงนี้นะคะ โควิดที่ชลบุรีนะคะ ก็ระบาดหนักนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ ใส่แมสตลอดเวลานะคะ เวลาออกจาก นอกบ้านหรือว่าเคหสถานนะคะ ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันจากคนอื่นด้วยเนาะ ว่าจะไม่ใช้มือนะคะ แต่มันก็ต้องใช้อะ แต่ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะมือ ส้มตำนะคะ ร้านร้านประจำนะคะ อยู่ทุ่งกาดนะคะ แถวแหลมฉบังนะคะ ชลบุรีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักเนาะ ใช้มือน่าจะไม่รอดละ ช่วงนี้ก็ภาวนาให้โควิดนะคะ หายไปจากประเทศเราไวๆเนาะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ ตอนนี้บริษัทนะคะ ก็ให้ work from home นะคะ ทำงานที่บ้าน อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็จะเข้าออฟฟิศแค่วันเดียวนะคะ ทำคลิปกินนะคะ อาจจะไม่ถูกใจเพื่อนบางคนนะคะ ก็จะตั้งใจทำนะคะ จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ กินคนเดียวจะมอมแมมหน่อยนะ ตอนแรกนะคะว่าจะไปทำคอนเทนต์นะที่บ้าน ที่ต่างจังหวัดจันทบุรีนะคะ แต่ว่าติดโควิด ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่นะคะ มานั่งกินส้มตำให้เพื่อนๆดูนะ เราก็ทำอะไรก็ได้นะที่เราชอบ ทำอะไรแล้วเป็นตัวของตัวเราเองนะคะ เราก็ไม่เดือดร้อนใครนะ แต่มีความสุขเราก็ทำไป ยังไงก็ต้อง ฝากเพื่อนๆนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่เนาะ ถ้ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะติดไมค์นะคะ เพราะว่ารอบนี้ยังไม่ได้ติด ยังไม่ได้ซื้อไมค์มาติดนะคะ มันจะได้ยินไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะคะ คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอยากให้ไก่นะคะทำอะไรนะคะ แกงหรืออะไร กินส้มตำหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ด้านล่างที่ใต้คลิปได้นะคะ ต้มยำทำแกง ได้หมดค่ะ ทำกินคนเดียวเนาะ ก็ต้องกินได้แหละ รู้สึกว่าจะเริ่มอิ่มแล้วค่ะ เราต้องมาต่อด้วยทุเรียนนะคะ ไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ ลูกละร้อยหกสิบบาทค่ะ ลูกหนึ่งก็สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทอะ ทุเรียนหน้านี้ก็ ค่อนข้างแพงหน่อย ถ้าไปติดโควิดก็คงไม่ต้องซื้อเขากินนะคะ ไปเก็บที่สวนกินได้ ญาติพี่น้องปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ทุกอย่างค่ะพืชผสมผสาน ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะจังหวัดจันทบุรี แต่ถ้าโควิดซานะคะเดี๋ยวไก่จะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยว ไปดูนะคะ ช่วงนี้ก็เราก็ซื้อเขากินกันก่อนค่ะเพราะว่าอยากกินมาก ปกติถ้าอยู่สวนก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อเขากินหรือว่าจะกินทุเรียนนะ พออยู่ ต่างจังหวัดนะ อยู่จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่บ้านเกิดตัวเองไม่ได้สวนที่ตัวเองปลูกเนาะมันก็เลยรู้สึกว่า มันอยากกินเนาะ อยากเสียตังค์ สำหรับคลิปวันนี้นะคะต้อง ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เราก็มาดูนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยไก่จะทำอะไรโชว์ให้กิน จะกินอะไรบ้าๆบอๆอีก <laughs> อย่าลืมนะคะกด ติดตามช่องไก่กาญกายนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะที่เขาติดตามตั้งแต่ cover เพลงนะคะแล้วก็มีซิงเกิลตัวเองนะคะแต่ยังไงก็ฝาก คลิปต่อๆไปแล้วก็เพลง cover ต่อๆไปซิงเกิลต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย